อร่อย
คืออะไรครับวันนี้
ยำกล้วย
ยำกล้วยหมายถึง
เดี๋ยวไปชิมติดใจ
กล้วยอะไรอ่ะ
กล้วยตานี
อ๋อ ครับอ๋อ กล้วยตานีนะครับผมนี่ครับยำกล้วยตานีอ่อนๆแล้วก็ไปต้มแล้วก็มาทำไงพริก
ต้ม
อ๋อ
เอามาสับ
สับ
ล้างมาสับ ใส่พริก
อ๋อเท่าไหร่ครับผม20 บาทครับ
ผมขายไปเยอะๆนะครับ
ครับถ่ายเยอะเลยผม
แกคนสวย
อ๋อ20 บาทครับ
แล้วก็ไปลอยน้ำนะขายแล้ว
ครับผมขอบคุณครับ ตอนนี้มาเจอนี่ครับอันนี้เป็นอะไรครับผมเนี่ย
เมี่ยงค่ะเมี่ยงหวาน
เมี่ยงคำใช่ไหม
ค่ะค่ะ
อ๋อเมี่ยงหวานใช่ไหมครับ
แบบนี้
ทำยังไงครับมัน
แบบนี้
อ๋อนี่คือเมี่ยงใช่ไหมครับ
แบบครั้งแรกแบบนี้ก่อนจ้ะ
อ๋อ ทำให้ผมดูสักอันได้ไหมผมอยากเห็นน่ะ นี่ครับ เดี๋ยวให้พี่เขาทำให้เราดูนะครับเมี่ยงคำ
เมี่ยงหวาน
เมี่ยงหวานเอาเมี่ยงหวานอ๋อ
เป็นไปผู้โลกโบราณเขาจะทำอย่างนี้ค่ะ
อ๋อ
อันนี้ก็แป้งนะเนี่ย เขาต้องพูดกับข้าวเนี่ยโบราณเนี่ยกับโบราณเนี่ย
ขนมโบราณเหมือนกัน
ข้าวต้มหัวงอกเนี่ยข้าวต้ม
อ๋อข้าวต้ม
ข้าวต้มมัดข้าวต้ม
มัด
แบบไทย
อ๋อครับ
ของโบราณ สมัยใหม่ทำไม่เป็น
โอเคเรียบร้อยแล้วครับหนึ่งอัน <laughs> นี่ ครับผมเท่าไหร่ครับอันนี้ขายเท่าไหร่ครับเนี่ย
10 บาทค่ะ
เดี๋ยวผมเอาอันนึง10 บาท
นั่นแหละหนูเลย
ป้าเขาขายข้าวเหนียวครับ ห่อใบตองไว้ครับ
ขายไปดูไม่ได้ ของมาเที่ยวเมืองลับแล
ครับผม นี่ครับ ห่อใบตองครับข้าวเหนียวห่อใบตอง
ใช้เต็ม ไข่ มันดูน่าดูจ๋า โลกเหรอ บอกว่า
นี่ครับเขาก็ ใช้ใบตองห่อนะครับผม พี่เขาบอกว่ามันจะรักษาความนิ่มของข้าวเหนียวไว้นะครับผม นี่ครับร้อนๆแบบนี้เลยนะครับ ร้อนๆเลยครับ นี่ครับ20 บาท ห่อใหญ่ทีเดียวครับห่อใบตองมาครับผมขอบคุณครับ นี่ครับข้าวเหนียว20 บาทครับ